เช้านี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมา test ตัวกำคอกันนะครับลำนี้จากจังหวัดนราธิวาสนะครับ สั่งเข้ามานะครับ โอนสินสอดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชัก แปดสิบ นะครับ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวก็จะมา test นะครับ เป้าหมายข้างหน้านะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากได้เอาไปยิงกระรอกนะครับ อยากได้ไปยิงกระรอก ก็ทำเป้าหมายไว้ระยะ สิบ เมตรนะครับ เพื่อมาเช็คความตรงของหน้าไม้นะครับ เดี๋ยวก็จะมายิงลูกเป้านี้นะครับ นะครับ นี่คือเป้ากลมๆนะครับ นี่วาดเป็นตัวกระรอกเลยนะครับ มาดูกันนะครับ ก็จะยิงด้วยลูก แปด มิลนะครับ ทั้งห้าลูกนะครับ การเล็งของผมก็เหมือนเดิมนะครับ เล็งบนหนังรองนี้นะครับ เล็งบนหนังรองนี้นะครับ แล้วก็ให้เสมอเสมอกับ ศูนย์หน้านะครับ ให้เสมอเสมอกับศูนย์หน้านะครับ เป้าให้อยู่บริเวณนี้นะครับ ให้อยู่บริเวณโคนสีส้มนี้ครับ บริเวณสีส้มห้ามเกินสีส้มนะครับ อ่าลำนี้ก็ลูกค้าบอกอยากได้ที่ติดกล้องก็ทำที่ติดกล้องไปให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากแรงกว่านี้นะครับ เพื่อนๆให้ไปเพิ่มยางนะครับ ให้มีความหนามากขึ้นนะครับ ประมาณหนึ่งมิลนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ หรือไม่ก็ตัดยางให้สั้นลงนะครับ ให้ตัดยางให้สั้นลงก็จะมีความแรงเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูนัดแรกกันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นัดที่หนึ่งไปแล้วนะครับ นัดที่หนึ่งเดี๋ยวมาดูนัดที่สองกันต่อครับ มาดูนัดที่สองกันต่อนะครับ สองนัดนะครับ มาดูนัดที่สามกันต่อนะครับ ความแม่นอยู่ที่คนยิงนะครับ ฝึกฝนบ่อยๆก็จะแม่นนะครับ รู้ทิศทางการใช้งานการการ วิถีกระสุนของเรานะครับ มาดูนัดที่สามกันนะครับ สามนะครับ มาดูนัดที่สี่กันต่อนะครับ มาดูนัดที่สี่กันต่อนะครับ สี่ มาดูนัดที่ห้านัดสุดท้ายนะครับ ลูกค้าจากนราธิวาสนะครับ บอกว่าอยากได้ไปยิงกระรอกนะครับ มาดูนัดที่ห้ากันนะครับ ห้าไปดูนะครับห้านัดนะครับ ผลเป็นยังไงนะครับห้านัดในระยะสิบเมตรนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากแรงก็เพื่อนๆก็เพิ่มความหนาของยางนะครับ เพิ่มให้หนาขึ้นแล้วก็ตัดให้สั้นลงนะครับ จะมีแรงความแรงมากขึ้นนะครับ นี่ครับยิงไปห้านัดนะครับ ดูครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าขึ้นบนนัดหนึ่งนะครับ เข้าเป้าหมายหมดเลยได้กระรอกสี่ตัวนะครับ เข้าบริเวณจุดนี้ตายแน่นอนตายทุกตัวเข้าบริเวณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็โอเคครับเช็คระบบเรียบร้อยนะครับ หน้าไม้ตรงดีนะครับ ไกก็ทำงานได้ปกตินะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากแรงก็เพื่อนๆก็ไปเพิ่มยางให้หนาขึ้นนะครับ หรือไม่ก็ตัดยางให้สั้นลงนะครับ จะมีความแรงเพิ่มขึ้นนะครับก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ไปนราธิวาสนะครับลำนี้นะครับ